เชยไฮทักทายสบายดีมาทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้ก็เป็นวันที่13เนาะเป็นวันเกิดหลานสาวครบ5ปีนั่นเองเขาก็ลงมาปรึกประเด็นอย่างเรื่องราวเนาะเขาก็มาซ้อหาแต่ยังไม่ได้กินเอ้ยวันนี้มีแต่เมนูไก่เนาะเมนูไก่ไตฮานเนาะมงไก่อบไก่แล้วก็าลาบไก่ทุกคนมีแต่เมนูไก่ตไตฮานทางนั้นเนาะคาา่ะ่ก่ไตฮานเป็นบปรดิกินแล้วก็กุ้งแซ่ลมอนปลา แล้วก็ปิ้งกุ้งรกกัวกุ้งทุกคนนองเมนูกุ้งแล้วก็ไก่เออมีนต่ตโกอเนาะเขากะซิมก่อนมาล้ำเจลได้เลี่ยงโบผ่านบบเป็นนัมไบล่ะลํำยองผุ่มเอือยาอายาโอเคเนาะน้ำจิ้มเผ็ดเดือดอพคนพอดีว่ากำลังว่าเป็นบดรู้สึก่าชิบเสบผู้ดังระดหนึ่งเนาะก,กินกุ้งจ้ำเจลเพจังซน่โอคิมูกิไลแบบว่า กูจะกล้าทำไปเลยเนะาะบอกซะจนปฏนติยากสิมอีกคำที่สองเนาะคำแรกยังบอคักไปไหนคำที่สองเมมโควิดเราประจักรเราบุกฮูรุซร์ดมาเมนยังอยากมาทุกคนเนาะซิมอยากซิมอยากซิมแล้วกินแล้วแหละยังบุญทักวเวลาแต่ว่าเขากินก่อนนะเวลาตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วทุกคนเสิร์ฟอาหารได้ลงมือกินได้แต่ก็กินอีกทุกคนกินอีกตอนนี้นะกินอีก กินเข้าไปทุกคนกินเลยกินเลยคำที่สามมีบวละพาใส่โคตรแซ่บเลยทุกคนอู้สวงแบบช่วงเลยนะหลานชายกันเลย,ยซิมอีกลูกซิมอีกโอเคซิมอีกจ,จ้ำแจวอีกโอ้โหแซ่บมากมายกินกับครอบครวัวมื้อนี้เพ,พิพ่นเฮ็ดพี่สาวเพลนเฮ็ดกับบได้เฮ็ดอีหยังใหญ่หลายเนาะก,กินกับครอบครวัวจากเทวพานกินข้าวแล้วเนาะ ก็เห็นมม่วงทุกคนม้วนก็จะพากันซื้อมัดหนึ่งมวงหนึ่งสามพันก็กรอบมากินเห็ดแจ่วปลาแดกมีตอนปลาแดกแซ่บๆทุกคนเห็ดเอาแบบแบบปลุกปลาแดกนึ่งหวานหนึ่งจากมือผู้ใด่ตัวมือผู้ใด่เนาะงามงามนิดบุหรีากั่นรูปเซตุ่้มเนี่ยมือกล้องขอชิมกันนะโอ้ยกรอบมากมายกระตอนต่อไปเนาะก็ฮอดเวลาแล้วพาหลาน ลูกและหลานมาเป่าเค้กกันจ้าแฮปปี้เบิร์ดเดย์นางหน้ามาเนาะนี่ก็เป็นหลานซ้ายเพื่อนกันลงมาเป่าเค้กเกพิ่อนยังม่มู้อินยอยินี่อียงเนาะเอออยูุเบิ่งในตาตาลเลยลยคงฮอบอายุห้าปีของนางหน้ามาลิซา้อยเซินตัดผมหน้ามาหัวเนาะแววตาเพื่อนเนาะนี่ก็แมนพิชชาก็จะซื้อมาฝากนะเป็นของขวัญของหลานสาวแล้วเพิ่นมากินเนาะ เมื่อเดย์นางนันนแหละนางตาใหญ่ื สุดท้ายนี่ก็ขอ,อควอนไซห,หลานเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีสิ่งใดมารบกวนเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะการงานดีการเงินดีคำฮู้คำฮู้เนาะว่าไงฟังความพอแม่เด้ออันก่อนอืนอ่นตรายเท่ากับว่าซิมบิซ่าอกอันเนาะหัวใหญ่แล้วเห็ดเป็นเนียนว่าซรนเด้ดกินบิซซ่าแล้วแหละล่ะค่ะเตรีมตัวกลับบ้านได้จ้าหักหลานจ้ามือนีกลับไปก่อนเด้อมีไพร์ดคน